โอ้โห พี่ทำไมเกมเสียงมันหลอนจังวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและตอนนี้คุณก็อยู่กับผมการนี่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Silenced หรือว่าถ้าไปเป็นไทยเนี่ยมันก็จะแปลว่าเงียบก็เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นสาวม.ปลายที่ไปโรงเรียนประถมเพื่อไปตามหาสมุดบันทึกที่หายไป อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้อัดคลิปนานแล้วอุ้ยจะบอกเฮ้ยอะไรวะ โอ้ย อะไรวะพี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเพิ่งมันหลอนตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอไปเข้าเกมพี่ไม่รอละรีบจบรีบจบโอ้ยแปลอะไรอีกวะเอรินสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย 2-3 วันก่อนเธอได้รับบางอย่างที่แปลกประหลาดมากนั่นคือกระดาษหน้าเดียวจากสมุดบันทึกในวัยเด็กของเธอซึ่งเธอเก็บไว้ในโรงเรียนประถมบนกระดาษนั้นมีข้อความเขียนมาด้วยว่ากลับมาเอาความทรงจำของเธอคืนไปเอรินรู้สึกอยากกับเอลินอะไรวะเอลินรู้สึกอยากเอาอะไรเฮ้ยทำไมมันอ่านยากจังวะภาษาไทยอะเอลินรู้สึกอยากเอาสิ่งที่เคยหายไปกลับคืนมาจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในโรงเรียนร้างและค้นหาสมุดบันทึกเล่มนั้นว้าวไม่ผมจะพังเพราะงี้แหละครับคุณพี่ทุกวันนี้เวลาตัดต่อนี่จะได้ยินเสียงแบบว่าเสียงช็อตตลอดเลยนะเวลาตะโกนอะโหที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิดเหมือนว่าฉันไม่เคยไปจากที่นี่เลยหมายความว่าไงวะการกลับมาที่นี่ตอนคืนไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยฮะใช่พี่คิดอะไรอยู่กลับมาตอนคืนวะทำไมฉันถึงต้องเสียเวลาฟังข้อความนั้นด้วยล่ะรับทราบครับจ่าแล้วเกมนี้มันไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอพี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเกมนี้มันชื่อว่า Silenced ที่แปลว่าเงียบนี่หว่าผมตะโกนอย่างงี้ผีมันจะมาหลอกผมเอานะเว้ยเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งพี่จ๋ามันจะไม่มีเสียงอะไรให้ผมเลยจริงดิยูฮูโอ้โหเกมโคตรมืดเลยแล้วลองทำอะไรฮะค้นหาวารสารคืออะไรวะพี่ผมต้องไปไหนพี่อย่าเพิ่งนะมันจะมีตัวอะไรมาหลอกผมปะวะขอลดเสียงก่อนนะครับทุกคนโคตรน่ากลัวเลยพี่ผมขออนุญาตลดโต๊ะ อะไรวะเนี่ย ว้าวเสียงเปิดกระดาษสุดยอดสุดๆโรงเรียนประถมชูวูดปิดทำการเนื่องจากเหตุการณ์นี้อะไรอ่ะมันคือมันอ่านว่าอะไรวะพี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอ๋อ แปลภาษามันเป็นอะไรของมันวะพี่ผมจะรีบจบเกมเนี้ยแล้วพี่อะไรของพี่วะมันแปลว่าแก้ไขแล้วคืออะไรวะไม่เข้าใจโรงเรียนประถมโชวูดปิดทำการเนื่องจากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่โรงเรียนได้ออกคำขอโทษต่อนักเรียนผู้ปกครองและครูขณะนี้ตำรวจกำลังสอบสวนอะไรคือแก้ไขแล้ววะพี่มันคืออะไรคำเซ็นเซอร์เหรอขณะนี้ตำรวจกำลังสอบสวนจุดของ นักเรียนแลกเปลี่ยนที่ย้ายเข้ามาในเมือง 2-3 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุรับทราบครับจ่าอะไรแล้วผมไปไหนเปิดประตูเหรอพี่อะไรวะเกมขออนุญาตถอดหูฟังนะบัดนาวคือแล้วผมต้องทำอะไรเหรอครับคุณพี่ครับพี่จ๋ามารีบจบอะไรวะฉันยังไปไม่ได้ฉันต้องหาสมุดบันทึกของฉันให้เจอก่อนอ๋อนี่คือประตูทางออกเหรอครับพี่รับทราบครับจ่ามันเกมนี้มันจะมีเกม jump scare อะไรปะวะพี่ผมขออนุญาตหลบนะบัดนาวโอ้โหโคตรมืดเลยพี่อะไรวะ จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าฮะอะไรวะเนี่ยพี่มันจะมีผีปะวะเกมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันล็อกโอ้โหต้องการกุญแจคุณพี่อะไรวะ โอ้ยเหมือนมีคนอยู่นะถ้าเป็นสภาพเนี้ยล็อกอีกแล้วพี่ห้องมันจะมีอะไรเยอะแยะวะ เยอะนะเว้ยเฮ้ยอะไรอะมันคืออะไรพี่กลิ่นอะไรเหม็นจังเหม็นมากล็อกอยู่ด้วยมันล็อกอะพี่แล้วก่อนดิผมต้องทำอะไรครับคุณพี่รีบจบก็รีบจบวะมาดิเอาก็เอาวะให้มันจบโอ้โห พี่กลับบ้านดิรออะไรอะอยู่ทำไมวะพี่อะไร โอ้ยแมลงสาบโอ้ยไม่กลัวเว้ย โอ้โห เอ้าเก็บอะไรมาวะพี่จ๋าตรงนี้เสี่ยงโดนผีหลอกมากผมขอบอกอุ้ยแมลงสาบโอ้ขนลุกขนลุกพี่ผมขนลุกจัด หาว่าโอ้เปิดเฉยเอาเปิดเฉยอะไรวะพี่เดี๋ยวก่อนจุกรูจุกรูขออนุญาตก้มหน้านะบัดนาวนี่อะไรอ่ะพี่จ๋าโอ้ ได้เวลาแปลกิจวัตรประจำวันของมิค่าฉันไม่เคยทำอะไรเลวร้ายกับใครเลยทำไมพวกเขาถึงใจร้ายจังฉันทำทุกอย่างที่พวกเขาขอทุกอย่างแล้วฉันจะได้อะไรตอบแทนพวกเขาไม่รู้สึกถึงสิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่ฉันคิดว่าวันนี้อาจจะแตกต่างออกไปบางทีถ้าฉันไม่พูดพวกเขาก็อาจจะใจดีขึ้นบางทีถ้าฉันไม่ร้องไห้พวกเขาก็อาจจะหยุดพวกเขากลับหัวเราะมากขึ้นพวกเขากลับผลักมากขึ้นแต่เอรินเธอแตกต่างอ๋อไอมิค่านี่คือเป็นพี่เมาไอมิค่านี่น่าจะเป็นคนที่โดนแก้มเรียกได้ว่าเป็นไอเนิร์ดประจำห้องขออนุญาตถอดหูฟังนะบัดนาวก็มาดิวะเอ๊ะมีหนังสือหายไปเล่มหนึ่งบนชั้นวางแล้วผมต้องไปตามหาหนังสือให้มันใช่ไหมเนี่ยพี่นี่อะไรวะกุญแจเหรอเก็บปุ๊บเนี่ยหันหลังเจอผีจุกกรูก็ดูวู่เลยพี่ผมขออนุญาตนะครับ <gasps> ทำไมเงียบจังวะเกมโอ้โหไม่อยากเล่นแล้วอะไรเว้ยอ้าวผมถอยห่างละผมถอยห่างถอยห่างทางเฮ้ยเดิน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 เอาพี่ไม่ใช่กุญแจนี่เหรอกุญแจนี้ปะวะอ๋อไม่ใช่กุญแจนี่อีกกุญแจไหนวะ กุญแจมาเฮ้ยจะมาโห โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอเจ๊เปิ้ลสวัสดีครับครับครับ โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยแปลอีกแล้ววะเอลินเป็นคนที่ดีที่สุดเธอฉลาดมากแล้วก็ตลกและเธอก็คุยกับฉันเสมอคนอื่นมองไม่เห็นฉันแต่เธอเห็นเธอทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นฉันสามารถฮะอะไรวะฉันสามารถรับการล่วงละเมิดจากคนอื่นได้ตราบใดที่เอลินกลับมาในวันรุ่งขึ้นและเรากินข้าวเที่ยงด้วยกันเธอเป็นด้านดีเพียงด้านเดียวของชีวิตปัจจุบันของฉันเราตัดสินใจพบกันหลังเลิกเรียนที่ห้องสมุดเธอซ่อนหนังสือเล่มหนึ่งไว้ใต้โต๊ะฉันต้องหาหนังสือเล่มนั้นให้เจอแล้วนำกลับมาที่ห้องสมุดฮะฮะเดี๋ยวอะไรเหรอ เอ๊ะอย่า jump scare นะเว้ยพี่แล้วใต้โต๊ะผมคือตรงไหนเฮ้ยพี่หนังสือมันอยู่ไหนวะ อะไรอ่ะพี่ผมต้องทำอะไรกับนี้ผมต้องทำอะไรกับนาฬิกาบอกว่า5:50 น.เหรอพี่จ๋าโอ้ยเจอแล้วหนังสือ พี่อย่าหลอกนะพี่อะไรวะเกมพี่อย่าพึ่ง เจอมาเจอบ๊บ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 อะไรใครเขียนว่าแกโกหกอะไรใครโกหกใครมันเขียนวะพี่แล้วเมื่อกี้ผมได้หนังสือมาใช่ปะต้องเอาไปใส่ในห้องสมุด โอ้ โอ้ ประตูเปิดแล้วเหรอประตูห้องนู้นเปิดแล้วหรือครับคุณพี่ หลับตาหลับตา ห้องนี้เหรอใช่ปะขออนุญาตนะครับพี่ไม่เอาดิอย่าแจสเกิมเชื่อมสเกนี่พี่เอ้ยเอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยได้สมุดบันทึกกลับมาแล้วทุกคนผมได้มาแล้วผมต้องกลับไปเดินทางกลับอะไรวะนาฬิกาตายเอ้ยเดี๋ยวไล่นาฬิกานั้นมันไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยเอ้าผมก็ลืมว่านี่มันโรงเรียนร้างนี่หว่ามันจะมีนาฬิกาที่ยังไม่ตายได้ไงวะเฮ้อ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  ค้นหาเทปอะไรอีกวะพี่เฮ้ยผมหาสมุดเจอแล้วเว้ยหาเทปอะไรอีกวะไหนวะเทปอะไรเนี่ยผมออกเลยได้ปะวะอ้าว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 จบเลยเหรอพี่เดี๋ยวเกมนี่มันมีกี่ฉากจบวะ เฮ้ยจะไปโอ้โห อะไรวะเดี๋ยวแล้วในตู้มันคืออะไรพี่กลับมาก่อนพี่แล้วเทปมันจะอยู่ไหนวะ เอา เอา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 พี่ แล้วเทปผมอยู่ไหน เทปมันอยู่ตรงทางจุดเกิดเลยนี่หว่าพี่เลอเจอแล้วเฮ้ยกลัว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 เอาเทปไปใส่ปุ๊บโดนหลอกแล้วอันนี้ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมอะไรวะพี่จ๋าขออนุญาตใส่เลยแล้วกัน โอ้จะมาไปเลยอะไรเดี๋ยวพี่ผมอะไรวะพี่จ๋าบทความในหนังสือพิมพ์ความจริงพบมิกะซึกิมุระในล็อกเกอร์ของเธอที่โรงเรียนสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการขาดออกซิเจนจนหายใจไม่ออกหลังจากการสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอหลายครั้งคดีนี้ถูกยกฟ้องเนื่องจากเป็นเพียงอุบัติเหตุแต่พวกเราทุกคนรู้จักเอรินพวกเราทุกคนรู้ว่าแกหลอกให้ฉันไปที่ห้องสมุดและเพื่อนของแกก็ดักซุ่มโจมตีและขังฉันไว้ในล็อกเกอร์เป็นแกเองสินะที่ล็อกประตูและแนะนำให้เพื่อนฉันทิ้งฉันไว้ที่นั่นเป็นแกเองสินะว้าวอ้าวสรุปคือบีเจ อะไรวะเนี่ยโต๊ะเป็นอะไรวะเนี่ยพี่ <laughs> โต๊ะโอ้โหเสียงอะไรวะเสียงโทรศัพท์บอแล้วเราไม่ใช่คนดีเหรอวะเดี๋ยวก่อนคือเราเป็นคนขังไอ้มิกะไว้ใน ตู้ล็อกเกอร์หรอครับสวัสดีครับพี่จ๋าเสียงอะไรวะอย่าเลยเว้ยทำไมกระดาษมันเป็นทางอย่างเงี้ยไม่เอาไม่รับแล้วจะมาพี่จ๋าตัวอะไรวะมันคือก้อนเนื้อหรือครับโอ้โห อย่าหันอย่าไล่นะเว้ยอย่าไล่นะเว้ย อุ้ยโคตรแอคหล่อพี่ เกินไปบางทีอะพี่ไปเดิน เฮ้ยเงียบๆดิไอตัวนั้นเราเงียบๆก่อนคุยกับไอ้นี่อยู่เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่อะเป็นนายแบบได้เลยอะเสียงอะไร มีการหันมาด้วยพี่อย่าตามหลังผมมานะไม่อยากหันละไม่หันละอุ้ยล็อกเกอร์ขออนุญาตหลบ จะมา โอ้โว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 ้ เอ้า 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 ตอนแรกผมคิดว่าเอลินตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นคนดีนะเพราะเห็นจากโน้ตอะไรเงี้ยสุดท้ายเราเป็นคนขังไอ้มิกะไว้ในล็อกเกอร์เองอ้าว รู้สึกว่าตอนสุดท้ายนี่จะมีไอ้มิกะอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ยมิกะน่าจะทำการขังเราไว้ในล็อกเกอร์เหมือนที่มิกะโดนเลยมั้งโอ้โหเกมพี่น่ากลัวนะเว้ยบรรยากาศมันหลอนนะเว้ยโดยเฉพาะฉากสุดท้ายที่มันแบบว่าฮีฮีเข้ามาไอ้มิกะฮีฮีอ่ะไอ้น่าโคตรน่ากลัวเลยพี่อะไรวะไปเจอกันคลิปหน้า bye เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องแบบว่า bye โอเคพอใจละเจอกัน